นี่นะครับ วันสุดท้าย ตี้ยโส ตอนนี้เฮาอยู่ย่าน เปิ้นว่าฮ้องว่าย่านเมืองเก่านะครับ ตอนนี้เฮาจะไปเซาะข้าวกิ๋นก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เฮาเดินมานะครับ สองคน <laughs> อยู่ตี้ย่านเมืองเก่าสักอย่างเนี่ยครับ เดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลหื้อแล้วกั๋น แต่ว่าตอนนี้เฮาต้องไปเซาะกับข้าวก่อนนะครับ เซาะของกิ๋นก่อน เพราะตอนนี้ก็ใก้จะเตี้ยงแล้วนะครับ แต่ว่ารถเฮาไปทำธุระนะครับ เขาเอารถไปทำธุระ ก็เลยว่าเดี๋ยวเฮาไปเซาะกิ๋นข้าวก่อน แล้วก็มาเดินแอ่วกั๋น เดินแอ่วถ่ายรูป แล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากแล้วกั๋นนะครับ เดี๋ยวขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนแล้วกั๋น ครับ จากตี้เฮาไปกิ๋นก๋วยจั๊บเมื่อกี้มานะครับ อร่อยมาก ถ้วยละ 35 บาท
ถูกแล้วก็อร่อย
ถูกแล้วก็อร่อย ดีจริงๆ นะครับ ต้องมา ถ้ามานี่ต้องมากิ๋นให้ได้นะครับ มันอยู่แถวๆ ศาลหลักเมืองนะ ลองดูในแผนที่แล้วกั๋น แต่เฮาก็บ่ได้ถ่ายตอนกิ๋นหื้อผ่อเนาะ บ่ฮู้ว่าจะถ่ายตอนกิ๋นหื้อผ่ออะหยัง <laughs> แต่ใครบอกว่าร้านเนี้ยเหมาะ ดูต๋ามป้ายเลยนะครับ แจ๋วมากเลย ผมเคยไปกิ๋นตี้เจียงฮายก็ดีนะครับ แต่บ่เหมือนของท้องถิ่นจริงๆ นะครับ เดี๋ยวเฮาจะปาเดินแอ่วต๋ามหมู่นี้ก่อนแล้วกั๋นนะครับ เพื่อรอเวลารถมา เดี๋ยวเฮาไปเซาะกาแฟกิ๋นกั๋นครับ เฮ้ย เฮาเดินมาอ้อมตางไหนวะ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ เฮาจะปาทุกท่านมาแอ่ว มันบ่ใจ้ศาลหลักเมืองเนาะ เปิ้นฮ้องว่าอะหยังบ่ฮู้ มูลนิธินะครับ นี่สวยมาก โอ้โห นี่นะครับ ศาลเจ้า เฮามาถึงศาลเจ้าแล้วนะครับ แต่เฮาคงบ่เข้าไปลึกละ เดี๋ยวเฮาถ่ายตังนอกหื้อผ่อแล้วกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แวะมาถ่ายรูปกันนี่ โอ้โห ถือว่าดีเลย มันเป็นเหมือนฟีลสมัยก่อนนะครับ สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเฮาไปที่อื่นก่อนดีกว่า นี่นะครับ เหมือนเฮาจะเจอละ เสาหลักเมืองของจังหวัดยโสนะครับ เดี๋ยวเฮาปาไปดูละกัน ใกล้จะถึงละ อยู่ใกล้ๆ ครับ นี่เลย นี่ เดินมาได้นะครับ จะบอกว่าอากาศฮ้อนมากนะครับ นี่ โอ้โห นี่ไงศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นี่เดี๋ยวผมไปอินเสิร์ตให้ดูแล้วกัน ปั๊บ นี่นะครับ เฮาจะพาท่านเข้าไปดูศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับ นี่มีของกินขายด้วยนะครับ ข้างๆ แน่ นี่นะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ของจังหวัดยโสธรนะครับ อ่ะ ผมอินเสิร์ตให้ดูหน่อยแล้วกัน ละแวกนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าเลยหมดเลยนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก แต่ว่าอากาศฮ้อนไปหน่อยนะฮะ ไปครับทุกท่าน เดี๋ยวไปกันต่อ เปิ้นว่าจุดนี้เป็นจุด
ไอ้นี่ก็รถเก่าแจ๋ว
โฮมสเตย์ โอ้ นี่รถเก่านี่แจ๋วมากเลยอะ เพราะมันแทบบ่ได้ถ่ายรูปเลยนะ เดี๋ยวกันนะ โอ้ นี่ครับ บ้านเรือนนี่จะแบบว่า บ้านเก่า โอ้ รถนี่ก็เก่านะครับ
นี่มีสมัยใด
สุดยอด สุดยอด Amazing โอ้ย บ้านเก่า
นี่สุดยอด
โอ้โห ดูตรงไหนครับทุกท่าน โอ้ นี่วัดครับ
ศาล ศาล ศาล
นี่ เรือมาจากซ้าย นี่นะครับ อันนี้เป็นศาลเจ้าค้ำสูนะครับ นี่ครับทุกท่าน อยู่ในแหล่งเมืองเก่านี่เลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเฮาหันร้าน นี่นะครับ นี่ เฮาหันร้านขายของนะครับ อยู่ทางโซนนั้นนะ เดี๋ยวเฮาไปดูกัน โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ อ๋อ นี่ไง นี่ครับ ป้ายฮักนะเมืองเก่า สิงหายโสธรนะครับ
ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน
บ่ถ่าย นี่นะครับ ใครมายโสธรนี่ครับ ต้องมาให้ได้นะครับ บอกไว้ก่อนเลย บ่มานี่ถือว่าพลาด <laughs> แต่เฮาก็เกือบพลาดละ <laughs> เกือบจะปิ๊กแล้วเหมือนกัน เฮ้ย วนมาตี้เดิม นี่ เดี๋ยวเราจะต้องไปเซาะร้านกาแฟนะฮะ เพื่อนั่งกินรอเขา <laughs> ฮ้อนเกิน ก็บรรยากาศก็จะฟีลเป็นบ้านเก่านะครับ บ้านเก่าบ้านโบราณนะครับ ต้องลองมาแอ่วดูตี้ยโสธรนะครับ แต่เฮาเริ่ม เวลาเฮาใกล้จะหมดละ เดี๋ยวเฮาจะต้องไปต่อแล้วนะครับ ไปต่อกันตี้ขอนแก่นก่อน แล้วก็ไปยโสต่อนะครับ เอ้ย ไปยโส ไปอุดรต่อนะฮะ ก็ฝากอินเสิร์ตไว้เพียงนี้ เดี๋ยวไปเจอกันระหว่างทางกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวระหว่างทางเราก็จะแวะแอ่วนะครับ ฝากไว้เพียงนี้